นี่รู้ไหมที่โรงแรมดุสิตธานีหัวหินเขามีกิจกรรมใหม่ มีสกูตเตอร์ที่มี track ให้เล่นตรงลานในโรงแรมด้วยล่ะ เจเจผลัดกันขี่ผลัดกันซ้อนอย่างสนุกเลย น้องบลูก็เล่นกับเจเจด้วย หากว่าแดดร้อนแล้วก็ลงน้ำมาเล่น water scooter กันต่อค่ะ เจเบลล่ากับเจลาลาเบลบอกว่าสนุกมากๆ เล่นน้ำกันอย่างสนุกเพราะว่าสระของที่นี่มีของเล่นปีนป่ายและสไลเดอร์ตั้งไว้กลางสระเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ทางโรงแรมยังมีกิจกรรมป้อนนมแพะให้กับลูกแพะตัวเล็กๆ ส่วนแพะตัวใหญ่ก็จะป้อนกระถิน เก็บไข่ไก่สดๆจากในเล้า และยังมีคอกเลี้ยงเต่าด้วย ครอบครัวคุณควายที่นี่จะมีบุญรอดบุญพาบุญหลายใบบุญ และยังมีอีกหลายบุญที่กำลังจะคลอดด้วยนะคะ ในฤดูทำนาที่นี่เขามีกิจกรรมดำนาด้วยนะคะ และยังมีกิจกรรมเก็บผักสวนครัวและขี่ม้าดูแลม้า กิจกรรมทั้งหมดนี้เรียกว่า Kids Day Out ใครที่สนใจมาทำกิจกรรมแบบบ้านเราก็ลงชื่อจองกันได้ที่ front เลย เล่นกันเหนื่อยๆ ก็มาทานอาหารสไตล์อเมริกาใต้ ที่ห้องอาหารโนมาดาบอกเลยว่าอร่อยมากๆ มาทีไรต้องมาชิมทุกครั้ง เพราะที่นี่เป็นร้านแบบ open air ติดชายหาด นั่งกินไปฟังเสียงคลื่นไป มีเมนูที่หลากหลายเด็กๆก็กินได้ โทมาฮอคชิ้นนี้ชิ้นใหญ่สุดๆ ตอนแรกคิดว่าจะกินไม่หมดซะแล้ว มื้อนี้จัดเต็มมีทั้ง garden salad fresh oysters โนมาดา crispy cone chicken calamares fritos crab meat croquettes ส่วนของหวานห้ามพลาดเลยกับเมนู pineapple ที่เขาเอาสับปะรดไปย่างและทานคู่กันกับไอศครีมและ crumble และยังมีเมนู cacao ช็อกโกแลตลาวาที่เด็กๆชอบมากๆ ตอนแรกบอกว่าอิ่มกันแล้วนะเนี่ย ทุกวันเสาร์เวลา2ทุ่มครึ่งจะมีโชว์ควงกระบองไฟริมหาดด้วย โชว์ของที่นี่ไม่เหมือนกับของที่อื่น เด็กๆตื่นตาตื่นใจกันเลยค่ะ ช่วงเย็นวันเสาร์จะมีกิจกรรม Beach Bonfire Kids Camp Out ที่ชายหาด มีกิจกรรมดูการ์ตูนไปย่างมัชเมลโล่ไป และมีอาหารสำหรับเด็กๆด้วย มื้อเย็นเราทานกันที่ The Restaurant ซึ่งเป็นห้องอาหารหลักของทางโรงแรม ทุกเย็นวันเสาร์จะมีบาร์บีคิว surf and turf ซึ่งมีซีฟู้ดสดๆจากทะเล ปูม้าสดแบบแกะกรรเชียงได้เลย กุ้งก็มีขนาดใหญ่และสดมาก มี grill station ที่มีเนื้อต่างๆให้เลือก noodle station ก็มีค่ะ วันที่เราไปเขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยรสชาติแบบทำถึง อาหารไทยรสชาติดีมีหลากหลายเมนู อาหารอินเดียก็มี และยังมีผลไม้ของหวานอีกมากที่พร้อมเสิร์ฟสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆ การทานข้าวในโรงแรมก็คือสวรรค์ เล่นน้ำเล่นกิจกรรมเสร็จหิวๆอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมาทานข้าวกันได้เลย โรงแรมดุสิตธานีหัวหินเป็นอีกโรงแรมที่เด็กๆบ้านเราประทับใจค่ะ